สวัสดีครับ ก็กลับมานะครับ พอมีเวลานิดนึง นะครับ หลังจากที่ ต้องให้ขวดนมนะครับ ล้างขวดนมนึ่งขวดนม แล้วก็ให้นมลูกสาว แล้วก็ช่วยคุณภรรยาเลี้ยงลูกนะครับ ก็ เพิ่งจะมีเวลาสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้เจ้าตัวเล็กนอนนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆเที่ยงคืนก็จะตื่นมานะครับ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เหนื่อยดีนะครับ ก็ง่วงๆนะครับอ่ะ โอเค ก็อันนั้นเรื่องส่วนตัวนะครับอันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่อวยพรมาให้นะครับ แล้วก็ทักมาเรื่อง เอ่อบางทีมันขาดตอนขาดช่วงบ้าง บางทีมันมีจะทำจะทำแล้วก็มีอะไรแทรกเข้ามานะครับ มีอันใหม่ที่มันมันป๊อปมากกว่านะครับ ก็เลยมาคราวนี้จะมาเรื่องเทพนะครับมา เอ่อที่ค้างกันไว้นะครับ กับโอ้โหค้างไว้นานนานหลายเดือนแล้ว ก็ทำไปสอง อี พี นะครับมีเทพผลร้ายสลัด ปี๊บกับเปิดปัญญา นะครับ เดี๋ยว นี้เอา ทำให้วุ่นวายกับอวยพรแล้วกันเนาะ นี่ทำให้วุ่นวายนะครับ กับอวยพรนะครับทำให้วุ่นวายนะครับ เดี๋ยว ทำใส่ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไม่เริ่มกันนะครับ ทำให้วุ่นวายนะครับ หลังนักฆ่านะครับ ประเภททหารนักฆ่านะครับฆ่าเป้าหมายแล้วนะครับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องอีกสามครั้งนะครับ และดำเนินการเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลายๆคนนะครับ ก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ จาก อี พี เอ่อ ซีซั่นที่ผ่านมานะครับ เอ่อ พี่เสด็จพ่อจูล่งนะครับ ผม ผมชอบชื่อนี้จริงๆเลยแบบ คือแม่งเวอร์ชิบหายนะครับ ก็ nerf ไปนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเอาจัดตรงไหนดี ก็ใช้เต็มกับหมดแล้ว เอ่อ โอเค เอาไหนดี เอ่อ ก็ดูไปด้วยกันเลยนะครับ บ้านๆ plain ๆแบบนี้นะครับ เอ่อ ก็ อืม มันต้องเซตใหม่อะดิ มันบางทีเยอะมากๆนี่บางทีจำไม่ได้นะครับ มันมันก็เป็น หนึ่งปัญหาของผมเองนะ บางทีมันเยอะมากๆ แล้วมันก็ จำไม่ได้นะครับ อืม จริงๆอยากเพิ่มอีกหนึ่งสล็อตเนาะ ไว้แบบ ทำรีวิวโดยเฉพาะเลย บางบางทีมันก็ ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตั้งทีมไว้ให้นะครับ อ่ะ โอเค ตัวหนึ่งที่มีแน่นอนนะครับ ก็รีไปแล้วนะครับ จูล่งนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับปึ๊บ เทพนักฆ่า โอเค อ่ะก็ดูประเภททหารตรงนี้น่ามือใหม่น่าจะ ดูกันเป็นแล้วเนาะโอเคนักฆ่านะครับก็ดูกฎประเภทปุ๊บ แล้วก็อยู่ในประเภทพิเศษเนาะ โอเค นักฆ่านะครับเอ้าไม่อยู่ในประเภทพิเศษเหรอ อืมทหารราบนี้อ่าโอเคอยู่ใน อยู่ในเป็นประเภทหนึ่งของทหารราบนะครับนักฆ่านะครับคุณสมบัติโจมตีทั่วไปนะครับจะโจมตีเป้าหมายที่มีกำลังทหารต่ำสุดก่อนนะครับก็กดไปดูมีใครบ้างนะครับ มีเขาทูงักจิ้นซุนเกียนเตาอี้อาเคอซุนลู่ปันกุนอิงผิงจงโฮจิวยี่กาอุ้นเตียวเอ็กจูล่งนะครับงักจิ้น ตามนี้เลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวไปทดสอบตัว ที่มีก่อนแล้วกันเนาะเอาเป็น เอ่ออ่ะตัวนี้ก็ได้เอาจูล่งนะครับอันนี้จูล่งนักฆ่านะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวมาใส่เทพนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ก็มานะครับ นักฆ่าใส่เข้าไปฟึบ ก็ทำสัญลักษณ์นิดนึงนะครับ โอเคใส่เป็นรูปดาบแล้วกันนะครับนักฆ่าก็ สัญลักษณ์เป็นรูปดาบนะครับโอเคนักฆ่าคราวนี้ก็ผมก็จะเซตให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ อ่ะเลือกเลือกนี้อ่ะโอเค ปึ๊บ อ่ะคราวนี้ก็มาดูกันนะครับท้ารบขบวน เลือกเป็นนักฆ่านะครับ อ่ะลองดูครับอันนี้เป็นขุนที่ผมตั้งไว้แลกเลือดนะครับอ่ะลองดูนะครับ เวรกรรมติดมือก่อนเลย อ่าลองทับนี้ไม่ได้เว้ยเฮ้ย <laughs> ผมใช้เอ่อทหารธนูหนักนะครับเป็นเป็นไปใช้เทพไอ้นี่ ทำให้มันมึนนะครับ รวมกลุ่มซุ่มเงียบนะครับเอาใหม่เอาใหม่นะครับขออภัย เอ่อ เอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเทพเลยอ่ะเป็นเทพอะไรก็ได้อ่ะลองดูนะครับ เอา โอ้มันมันมึนอะทหารธนูหนักนะครับ <laughs> เอาไปใช้ได้นะครับเอาไปเอาไปใช้ได้นะครับอืมเดี๋ยวเราเอาใหม่ เวรกรรม เอาไปใช้กันได้นะครับทหารธนูหนักเอาไว้ตั้งเวลาเวลาคนเขายกมาตีเมืองนะครับถ้าเรามีเทพก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้รีวิวใหม่นะครับเอาเอาตัวแบบ เอ่อพวกขุนม่วงก่อนแล้วกันนะครับ เนาะ อ่ะ รียู อ่ะ เลื่อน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 ไปลองให้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เลื่อนน้อยๆหน่อย ทดสอบเทพนะครับก็ เป็นเทพที่ควรหาไว้นะครับเป็นเทพที่ควรหาไว้อ่ะลองดู นะครับ ปึ๊บ นะครับเทพขึ้นแล้วออกไปดำเนินการอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ามันมันน้อยไปอาจจะดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวเอาไปดูใหม่ เดี๋ยวใส่ไปเยอะๆหน่อย นะครับ เป็นเทพของคนที่เล่นสายกายนะครับสายกายก็จะ ค่อนข้างโอเคนะสายทำ damage นะครับ เล่นได้นะครับเทพนี้มีไว้ พกไว้นะครับคิดอะไรไม่ออกก็เอาทวนยาวเออไม่ใช่ครับ เทพนักฆ่านะครับ ผมก็จะเรียกผิดเรื่อยเลย อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับลองดูลองดู น่าจะ พอเข้าใจไม่ยากไม่ซับซ้อนมากนะครับ อ่ะ ติดติดนักฆ่า ออกไปนะครับอ่ะบัฟนักฆ่านะครับออกไปตีนะครับ นี่ damage เพิ่มอีกด้วยนะครับเห็นไหมครับเพิ่ม damage หกสิบเก้าแล้วอ่ะเพิ่มอีกนะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะออกไปดำเนินการนะครับ ปึ๊บ อืมไม่ตายอ่ะ อ่ะเห็นไหมครับ ปึ๊บ เอาเฮ้ยตาย <laughs> ก็ ด้วยเขาเยอะกว่านะครับก็อันนี้ใส่ให้ดูกันเดี๋ยวไปดูที่ replay อีกนิดนึงนะครับ เนาะเพราะว่าเข้าใจแล้วก็เข้าใจเลยนะครับจะได้ไม่ต้องกลับมาดูนะครับก็ดู buff ต่อสู้นะครับใช้เทพชูชูเทนโดจินะครับกับกุมารทองนะครับก็จะได้ combo เทพทำให้วุ่นวายนะครับหลังนักฆ่าฆ่าเป้าหมายแล้ว damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามครั้งและดำเนินการเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ จูลงแบบไม่มีดาวอะไรเลยนะ ตีปุ๊บอ่ะเทพนักฆ่าทำงานนะครับ ก็ออกดำเนินการนะครับ ออกดำเนินการก็ถ้า skill โทสะขึ้นเต็มก็ออก skill นะฮะ อ่ะดูนะครับ ปึ๊บ ออกไปตี อ่ะไม่ตายนะครับอ่ะตีสองทีตายนะครับก็ออก skill ต่อนะครับออกดำเนินการนะครับ โอเค จบไปนะฮะจบเรียบร้อยนะครับสำหรับ นักฆ่านะครับเดี๋ยวถัดมามาดู เทพ อวยพรนะครับ ก็ไปใหม่นะครับกดไปใหม่กดอันนี้นะปึ๊บ ก็ อี พี ละสองเทพเนาะอวยพรนะครับเมื่อนางรำได้รับ damage จากขุนพลนะครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ มองข้าม damage นี้นะครับ ปึก อ่ะก็ผมก็ใช้เป็นรูปดาบเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปดูแต่อาจจะไม่รีวิวเป็นเตียวเซียน เอส พี นะครับเดี๋ยวเอาเป็นตัว ธรรมดานะครับแต่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าว่านางรำมีใครบ้างนะครับ เตียวเซียนแต่ส่วนมากจะเป็นขุนผู้หญิงนะครับ ขุนผู้ชายไม่มีแน่นอนนะ โอเคนะใส่ไปก่อนนะฮะ ก็มาดูนะครับกดที่ประเภท ประเภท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 นางรำนะครับคุณสมบัติเมื่อสร้าง damage ต่อทหารธนูและประเภททหารพิเศษนะครับมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ศัตรูลังเลติดใบ้นะครับต่อเนื่องสองครั้งนะครับอ่าไปกดดูนะครับ นางรำนางรำมีใครบ้างนะครับก็ผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะครับ ใครชอบก็ เอ่อ ขุนสายหญิงนะครับขุนผู้หญิงนะครับมี เสี่ยวเกี้ยวเอียนซีเตียวเซียนหวังหยวนจี้ เสี่ยววี่สุลูปันนะครับ เอาตัวไหนดีเนาะ อืม เสี่ยวเกี้ยวแล้วกันนะครับมันจะได้ อึดหน่อยนะครับ อ่ะ งอ ปึ๊บ อ่ะเทพเป็นนางรำแล้วอ่ะโอเคนะครับไปทารบขบวน เอ่อ มันจะยิงตายหมดป่าวะเนี่ย อ่ะโอเคนะครับเทพพร้อมอะไรพร้อมปึ๊บ ถ้าสำเร็จมันจะขึ้นเทพบนหัวนะครับนี่อันนี้ไม่สำเร็จนะครับนี่ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ เวรกรรม ผมใส่หินออกอุบายนะครับเอ่อ เอาไงดี อ่ะนี่ก็ได้จะอึดหน่อยนะ อ่ะลองดูนะครับ นางรำนางรำ ไม่ติดเลยวะ อ๋อลืมเปลี่ยนประเภททหาร โอ้โหเวรกรรม ขออภัย ขออภัยครับลืมโอ้โหลืมจริง นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับผมยังใช้ของม่วงอยู่นะครับก็จะ บางๆนิดนึงนะครับ เอ่อโอเคนางรำมามาจ้ะ อ่ะมาเริ่มใหม่นะครับ บางทีก็ลืมบ้างอะไรบ้างนะขออภัย อ่ะ เฮ้ย เทพด้านเหรอวะ อ่ามาแล้ว โอ้โห เอาขึ้น นึกว่าเทพด้านนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ขึ้นบนหัวแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอกาสไม่เยอะมากนะครับ เขาก็จะนำไปใช้กับพวกเตียวเซียน เอส พี นะครับ นี่เนาะ เมื่อกี้เห็นเนาะ เห็นขึ้นบนหัวนะครับ ก็คือยิง damage มา มันจะ มันจะไม่ มันจะไม่ติดนะครับ มัน มันจะไป pass damage ไปเลยนะครับ เนี่ย อ่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนะครับ บางทีก็ดวงนิดนึงนะ อ่า นี่ติดลังเลไปนะครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ มันขึ้น ขึ้นบนหัวนะครับ damage ค่า damage ไม่ขึ้นนะครับ ค่าที่ถูกโจมตีไม่ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำ basic ก่อนนะครับ ยังไม่ไปลงขั้น advance นะครับ ว่าตัวนี้เล่นกับตัวนี้ mix ยังไงอะไรยังไง เอาพื้นฐานก่อนนะครับ พื้นฐานแม่นเป๊ะ แล้วเดี๋ยวผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ไม่จำเป็นต้องดูคลิปผมแล้วนะครับ น่าจะเข้าไป apply อะไรกันได้เองแล้วนะครับ ก็ดีใจนะครับที่หลายๆคนดูแล้วก็เล่นเป็นแล้วนะครับ เพราะมันก็ตรงกับตามวัตถุประสงค์ที่ที่ทำช่องนะครับ ไม่ได้เน้นยอดคนยอดดูนะครับ เน้นคนเล่นเป็นนะครับ เอาไปช่วย เอาไปช่วยกันเล่นใน map นะครับ เนาะ ไปช่วยช่วยถล่มนกกันใน map ดีกว่านะครับ อืม นี่นะครับ ขึ้น ขึ้นเทพมาแล้ว อวยพรนะครับ ก็อึดอยู่นะ ถ้ามันออกไปบ่อยเนี่ย เออ นะครับ อ่ะ เห็นไหม โดนสะท้อนก็ขึ้นนะครับ นี่ อ่ะ โอเค ก็อันนี้ไม่น่างงนะครับ ก็หาไว้นะครับ มีก็ดีนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ขุนผู้หญิงเนาะ ก็น่าจะเนี่ยลองดูนะครับ นี่สามลุมหนึ่งนี่รอบแปดเก้ารอบยังเอาไม่ลงนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็น่าจะโอเคนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะทยอยทำส่งไปให้เรื่อยๆนะครับ อาจจะช้าหน่อยก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็ยังก็ยังรู้สึกดีที่ยังไม่ได้เลิกเล่นเกมนี้นะครับ ก็อาจจะต้องแบ่งเวลาให้กับครอบครัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้ามีอะไรก็ทักไลน์มาหรือพิมพ์มาก็ได้นะครับ ก็จะพยายาม เอ่อเก็บตกให้ครบนะครับ ไม่ได้ลืมนะครับ แต่ว่าก็เรียง priority นิดนึงเนาะ ถ้ามันมีพรุ่งอย่างพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมี เอ๊ะใช่ไหมไม่ใช่พรุ่งนี้สิ มันจะมีขุน Legendary นะครับ ขุนพลในตำนานโหแม่ง ขายของกินอีกแล้วนะครับ ดู skill มาจากเว็บจีนนี่ก็เวอร์วังอลังการ ห้ามปลุกอะไรไม่รู้โหวุ่นวายนะครับ ก็ อืม ก็อะไรดี ก็คงต้องหากันนะครับมันมันไม่งั้นเล่นไม่ได้นะครับ ดูดูแล้วดูแล้วเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยเล่นไม่ได้แล้วแบบลงสนามไปนี่แม่งห้ามปลุกไปสี่ห้าตัวนะครับโหเวอร์ชิบหายนะครับ คือมันก็จะกลายเป็นเกมที่ผมเคยเล่นเนาะมันก็จะเป็นเกมแบบ เอ่อ คือมึงต้องมีอ่ะ ถ้าไม่มีนี่คือ คือมึงสู้เขาไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเกมก็เริ่มจะสมดุลนะครับ หลายๆทัพหลายๆ ทีมก็แก้ทางแพ้ทางกันนะครับ มันก็ต้องฝึกสมองนะเยอะนะ ฝึกความนิ่ง ฝึกความรวดเร็ว ฝึกสลับเทพนะครับ บางทีส่งไปมันบั๊กส่งทัพนี้เอาเทพผิดทัพนะครับ ก็ต้องโอ้โหหลายอย่างนะครับ ต้องเดี๋ยวนี้เวลาเล่นต้องต้องละเอียด ละเอียดมากๆนะครับ มันมันจะเล่นแบบง่ายๆ เหมือนสมัยก่อนตั้งหกตัวเซตเทพไปยกยกไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้หลายๆคนเขาก็มีเทพมี ขุนมีจิตมีของ ระดับหนึ่งเนาะก็ เหนื่อยนะครับ ถึงตอนนี้ผมลงมาลาดเนี่ยลงมาได้เนี่ยไม่กี่วันก็ต้องต้องขอบคุณทีมมีดมากๆนะครับ มีน้ำใจไมตรีนะครับโหให้คะแนนแบบเยอะมากนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทางทีมบ้านมีดบินนะครับ ผมเรียกว่าบ้านมีดบินนะท่านพล ท่านซุยเปงเดลปีเอโรท่านสาเก ท่านโคโค่แคทวันเลิฟนะครับ น้องมุกอะไรเนี่ยเออขอบคุณมากนะครับ ที่แบบมีน้ำใจ ช่วยเหลือนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับซาบซึ้งแต่ว่า อย่างที่บอกเนาะบางทีอยู่ใน map ผมพิมพ์อะไรน้อยนิดนึงนะครับ มันมันไม่ได้จริงๆ เออนะครับ ก็โอเค หวัดดีหน้าโลกเงียบ <laughs> เอ่อตอนนี้พูดถึงหน้าโลกนิดนึงนะครับ ก็ มันจะมี เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวจะโดนรถทัวร์ป่าวะ คือเอาเป็นว่าผมก็ผู้เล่นคนหนึ่งนะครับ ผมก็ผู้เล่นธรรมดาคนหนึ่งที่อัดคลิปเนาะผมไม่ใช่ เอ่อยูทูบเบอร์ที่แบบ make money แล้วก็ทุกคนต้องมา like มา love นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้จำเป็นนะครับ เพราะว่าไม่ได้ได้รายไม่ได้มีรายได้จากตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็อาจจะบล็อกบางท่านนะครับ คือ เอ่อไม่ไม่ได้ทะเลาะกับเขานะครับ แต่ว่าผมว่าแยกกันอยู่สบายใจกว่านะครับ แต่ว่า ท่านไหนที่ยังเห็นผมพิมพ์อะไรก็ก็ขอบคุณนะครับ ที่ยังเรายังไม่ได้บล็อกกันนะครับ ก็ยังยังเห็นกันอยู่ ก็ผมเชื่อว่าถึงเรามันจะยืนกันคนละจุดนะครับ แต่ว่ามันก็พูดคุยกันได้นะครับ มันมันไม่ถึงขั้นจะต้องแบบตีรั้วปิดมิดชิดนะครับ แต่ว่ากับบางท่านเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่าอย่าดีกว่านะครับ เราแยกกันอยู่คนละ multiverse น่าจะน่าจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเกิด สติมาไม่ทัน นะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องไม่ดีนะครับเนาะมีลูกแล้วก็อยากจะใจเย็นๆนิดนึงนะครับหน้าโลกก็ปล่อยๆไปนะครับก็จะมีพวก ผมก็ เนาะก็เห็นเห็นอยู่นะครับพวกนี้มันก็ ตัวเดิมๆนะครับตัวคนเดิมอ่ะเล่นแต่ว่าก็เอาหลายๆ ไอ ดี มาพิมพ์มาปั่นมาอะไรอย่างนี้บ้างก็ระมัดระวังนะครับก็อย่าไปอะไรมากนะครับผมว่าคนหน้าโลกเหมือนบางคนนี่เหมือนจะ ต้องพบแพทย์หรือเปล่านะครับไม่รู้นะอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะครับดูแบบอืม นะก็ระมัดระวังไว้นะครับเราก็ไม่ได้รู้จักเขานะครับและ และเราก็ เป็นผู้เล่นนะครับบางทีก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับจะซื้อขาย ไอ ดี อะไรก็ ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับมิจฉาชีพมันมีนะครับมัน มันลอง ลองเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับลองดูดูมีมันก็จะมีคนที่เขา เอ่อทำแบบเชื่อเชื่อถือได้นะครับมีนะครับในเกมลองลองลองหาหาดูนะครับผมว่าคนที่เขาทำตรงนี้แบบจริงใจซื่อสัตย์มีนะครับก็เคยใช้บริการอยู่บ้างนะครับแต่ว่าแบบบางคนนี่ก็ต้องระมัดระวังเนาะ เออพวกมิจฉาชีพมันก็มีอยู่นะครับก็ลองลองใช้เวลาแยกแยะดูนะครับในหน้าโลกเนี่ยก็ลองดูนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องไม่ต้องรีบพยายามค่อยๆเก็บประสบการณ์นะครับบอกเลยว่าเกมนี้สำหรับท่านที่มาเล่นใหม่นะครับที่ที่เล่นแล้ว สนใจจะ เรียกอะไร สนใจที่จะแบบเอ้ยลองขยับหา ไอ ดี ที่มันเก่งขึ้นนะครับก็ลองถามถามในหน้าโลกก็ได้นะครับมันเดี๋ยวมันก็จะมีแต่ว่าก็ลองค่อยๆดูนะครับลองลองดูคนที่เขามีสังกัดประเทศอะไรที่มันดีๆเนาะ เผื่อเผื่อมันจะโอเคนะครับหรือว่าถ้าอยากแบบพอเล่นเป็นสักอย่างอยากเล่น ไอ ดี นอกก็ถามมาได้นะครับเผื่อจะหาให้ได้นะครับก็ช่วยๆกันนะครับไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ โอเคก็จบ ประมาณนี้นะครับพอดีเห็นขึ้นมาหวัดดีหน้าโลกเงียบนะครับก็พูดถึงหน้าโลกกันนิดนึงนะครับผมโอเคก็จบประมาณนี้สำหรับรีวิวสองเทพนะครับนักฆ่ากับ อวยพรหวังว่าน่าจะพอเข้าใจเนาะ โอเคงั้นจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ